วัดไทยสามัคคี ตั้งอยู่ที่บ้านแม่กึ๊ดหลวง หมู่ที่ 1 ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ถือได้ว่าเป็นวัดที่งดงามมาก โดยเฉพาะประติมากรรมและสถาปัตยกรรมภายในวัด นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นิยมมากราบไหว้และทำบุญ โดยเฉพาะการมาไหว้ขอพรกับหลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อทันใจ เป็นที่เคารพกราบไหว้สำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วไป โดยเชื่อว่าหากอธิษฐานจะสำเร็จโดยทันใจ หลวงพ่อทันใจเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่เรียกหลวงพ่อทันใจนั้น เพราะวิธีการสร้างไม่เหมือนกับพระพุทธรูปโดยทั่วไป ใช้เวลาในการปั้นต้องแล้วเสร็จภายใน 1 วันก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ความพิเศษของหลวงพ่อทันใจ คือมีหัวใจและอวัยวะภายในที่ทำด้วยเงินแท้ พร้อมทั้งมีกระดูกที่ทำจากไม้มงคลล้านนา พิพิธภัณฑ์ธงหลวง อยู่ในวัดไทยสามัคคี เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใช้เก็บและจัดแสดงสิ่งของเครื่องใช้ของคนในท้องถิ่นมานับตั้งแต่อดีต โดยมีการจัดแบ่งเป็นห้อง แบ่งการแสดงเกี่ยวกับศาสนา วัฒนธรรมประเพณี และสิ่งของเครื่องใช้ นักท่องเที่ยวสามารถศึกษาความเป็นมาของอดีตผ่านสิ่งของต่างๆ ที่จัดไว้อย่างน่าสนใจ
พระบรมธาตุเจดีย์ศรีเมืองสอด ได้รับแรงบันดาลใจในการก่อสร้าง เป็นรูปแบบผสมระหว่างไทย เมียนมา และอินเดีย มีศิลปะการก่อสร้างเจดีย์บริวารรูปแบบวัฒนธรรมไทย ศิลปะปูนปั้นรูปแบบเมียนมา และรูปทรงหลักจากอินเดีย เจดีย์พุทธคยา หมายถึงการตรัสรู้ธรรม ซึ่งมีจำนวนชั้นทั้งหมด 8 ชั้น โดยในแต่ละชั้นจะมีความแตกต่างกัน พระพุทธปฏิมาปฐมบรมศาสดาโลก หรือพระพุทธรูปปางประสูติ มีความเชื่อว่าผู้ใดที่ได้บูชาจะเป็นผู้ได้เริ่มต้นชีวิตอันเจริญรุ่งเรือง เพราะปางประสูติถือเป็นอากัปกิริยาเริ่มแรกของพระพุทธเจ้า ส่วนสำหรับพระพุทธรูปปางประสูติที่วัดไทยสามัคคีนั้น สร้างด้วยก่ออิฐถือปูน ความสูง 9 เมตร โดยได้รับรูปแบบมาจากสวนลุมพินีวัน ประเทศเนปาล